สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ เคยคิดไหมครับว่าการตื่นเช้าแล้วรีบทำนู่นทำนี่คือเรื่องดี แต่รู้ไหมครับว่านิสัยเล็กๆนี้อาจกำลังทำลายไตของคุณเงียบๆยิ่งกว่าการกินเค็ม ในฐานะหมอที่ดูแลผู้สูงอายุ ผมเห็นลุงปรีชาไตวายเพราะเรื่องนี้มาแล้ว วันนี้ผมจะมาเตือน 4 พฤติกรรมตอนเช้าที่ต้องเลี่ยง โดยเฉพาะข้อสุดท้ายที่อันตรายถึงชีวิต ก่อนไปดูหากใครตื่นมาแล้วรู้สึกเพลีย ช่วยพิมพ์คำว่าใช่ให้ผมรู้หน่อยนะครับ เอาละไปเริ่มกันเลย พฤติกรรมที่ 1. ความขี้เกียจที่แลกด้วยชีวิต การกลั้นปัสสาวะตอนเช้า พฤติกรรมแรกนี้ นะเป็นสิ่งที่ผมเข้าใจหัวอกของผู้สูงวัยอย่างเราที่สุดเลยครับ โดยเฉพาะในช่วงหน้าหนาวทางภาคเหนือ หรือแม้แต่เช้าๆในกรุงเทพมหานคร ที่เราเปิดแอร์เย็นฉ่ำมาทั้งคืน อากาศที่เย็นสบายกับผ้าห่มอุ่นๆ มันชวนให้เรานอนต่อเหลือเกินใช่ไหมครับ ยิ่งผู้สูงวัยหลายท่านที่มีปัญหาเรื่องปวดเข่า ลุกนั่งลำบาก การจะลุกจากเตียงแต่ละทีมันเป็นเรื่องใหญ่ ท่านก็มักจะคิดในใจว่า เอาหน่า ขออีกแค่แป๊บเดียว อีกแค่15 นาที เดี๋ยวค่อยลุกทีเดียว หรือบรรดาแม่บ้านคุณป้าคุณยาย ที่ตื่นเช้ามาด้วยจิตใจที่งดงาม รีบกุลีกุจอไปหุงหาอาหารเพื่อรอใส่บาตรพระที่หน้าบ้าน หรือรีบไปกวาดบ้านถูบ้าน ท่านมักจะมีความคิดที่ว่า เดี๋ยวทำงานตรงนี้ให้เสร็จก่อน ปวดฉี่แทบตาย แต่ก็ขอกลั้นเอาไว้ก่อน กะว่าเสร็จธุระแล้วค่อยไปเข้าห้องน้ำทีเดียว ผมขอบอกด้วยความหวังดีจากใจหมอเลยนะครับว่าขอให้หยุดความคิดนั้นเดี๋ยวนี้เลยครับ เพราะพฤติกรรมที่ท่านคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยนี้ คือการทำร้ายไตที่รุนแรงที่สุด ลองจินตนาการตามผมดูนะครับ กระเพาะปัสสาวะของเรา มันก็เปรียบเสมือนถังขยะใบใหญ่ ตลอด 8 ชั่วโมงที่เรานอนหลับพักผ่อน ไตของเราไม่ได้หลับไปด้วยนะครับ ไตเขาทำงานหนักมาก เขาทำหน้าที่เหมือนพนักงานทำความสะอาดที่คอยกวาดเอาของเสีย สารพิษและเชื้อโรคต่างๆ ออกจากเลือด แล้วนำมากองรวมกันไว้ที่ถังขยะใบนี้ พอเช้ามาถังขยะใบนี้มันเต็มจนล้น มันส่งกลิ่นเหม็นเน่า และมันต้องการถูกเททิ้งทันที การที่คุณเลือกที่จะอั้นฉี่ก็เหมือนกับรถขยะเดินทางมาจอดรอหน้าบ้านท่านแล้ว แต่ท่านดันปิดประตูใส่หน้าเขา ขังขยะเน่าๆเหล่านั้นไว้ในบ้านตัวเองต่ออีก1 ชั่วโมง ท่านลองนึกภาพตามนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นในทางวิทยาศาสตร์ สิ่งที่เกิดขึ้นคือหายนะของไตครับ น้ำปัสสาวะตอนเช้าเป็นน้ำปัสสาวะที่เข้มข้นที่สุดและเต็มไปด้วยเชื้อแบคทีเรีย เมื่อมันไม่มีทางออกมันก็จะเริ่มเกิดภาวะที่เรียกว่าปัสสาวะไหลย้อนกลับครับ มันจะไม่ได้ไหลออกไปข้างนอก แต่มันจะไหลย้อนจากกระเพาะปัสสาวะขึ้นไปตามท่อไต และมุดกลับเข้าไปในเนื้อไต เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนที่สุด ผมอยากให้ท่านนึกถึงภาพท่อระบายน้ำในกรุงเทพมหานคร เวลาที่ฝนตกหนักๆสิครับ ถ้าระบายไม่ทัน น้ำเน่าสีดำๆมันก็จะผุดขึ้นมาจากท่อ เข้ามาท่วมในตัวบ้านของเรา มันทั้งสกปรก ส่งกลิ่นเหม็น และทำลายข้าวของเสียหายใช่ไหมครับ ร่างกายเราก็เช่นกันครับ น้ำปัสสาวะสกปรกพวกนี้จะพาเชื้อโรคเข้าไปกัดกินเนื้อไตทำให้ไตเกิดการอักเสบจนกลายเป็นหนอง และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับผู้สูงอายุคือ เมื่อไตอักเสบและหายดีแล้ว มันจะไม่ได้กลับมาเป็นเนื้อไตสวยๆเหมือนเดิมนะครับ แต่มันจะกลายเป็นแผลเป็น ซึ่งเนื้อไตส่วนที่เป็นแผลเป็นเนี่ยทางการแพทย์ถือว่ามันตายแล้วตายเลยครับ ไม่สามารถฟื้นฟูให้กลับมาทำงานได้อีก หากท่านทำพฤติกรรมนี้สะสมไปนานเข้า ไตของท่านเนี่ยก็จะพรุนเหมือนรังผึ้ง หมดสภาพที่จะทำหน้าที่กรองเลือดอีกต่อไป นี่แหละครับคือสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้ลุงปรีชา เพื่อนบ้านของผมต้องน้ำตาตก ลุงแกเป็นคนขยันมาก ตื่นเช้ามาแกจะห่วงรดน้ำต้นไม้ก่อนเสมอ แกคิดว่าการอั้นฉี่นิดหน่อยไม่เป็นไร แต่หารู้ไหมว่า นั่นคือการสะสมแผลเป็นในไตวันละเล็กวันละน้อย จนสุดท้ายไตแกก็พังเสียหายถาวร ดังนั้นวิธีแก้ปัญหานี้ง่ายนิดเดียว และไม่ต้องเสียเงินสักบาทครับ ขอให้ท่านสัญญาและปฏิบัติตามนี้อย่างเคร่งครัดนะครับ ทันทีที่ท่านลืมตาตื่นปุ๊บ สิ่งแรกที่ต้องทำสำคัญกว่าการล้างหน้าสำคัญกว่าการหยิบมือถือมาดูไลน์และสำคัญกว่าการเตรียมของใส่บาตรคือการเดินไปห้องน้ำครับ ไปฉี่ครับ ไปเอาของเสียออกจากตัว ไปปลดปล่อยภาระให้ไตของท่านได้พักผ่อน อย่าเอาเวลาความสุขเพียงแค่ 15 นาที บนเตียงนอนมาแลกกับความทุกข์ทรมานที่ต้องไปนอนฟอกไตครั้งละ 4 ชั่วโมงเลยครับ มันไม่คุ้มค่ากันจริงๆ สุขภาพของท่านสำคัญกว่างานบ้าน และสำคัญกว่าทุกสิ่งครับ ถ้าท่านใดที่ฟังมาถึงตรงนี้ แล้วเห็นด้วยกับผมว่าสุขภาพของเราสำคัญที่สุด และเราจะไม่ยอมแลกไตกับการอั้นฉี่อีกแล้ว ขอให้ช่วยพิมพ์คำว่าชัดเจน ลงในคอมเมนต์ด้านล่างให้ผมชื่นใจหน่อยนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าเราจะดูแลตัวเองไปด้วยกันครับ พฤติกรรมที่ 2 สตาร์ทรถน้ำมันแห้ง หรือการไม่ดื่มน้ำทันทีหลังตื่นนอน เรามาต่อกันที่พฤติกรรมที่ 2 ครับ เรื่องนี้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องเล็กน้อยยิ่งกว่าผงเข้าตา แต่เชื่อไหมครับว่ามันคือสาเหตุหลักที่ทำให้ผู้สูงอายุหลายท่านต้องล้มป่วยด้วยโรคหลอดเลือดสมอง หรือเป็นลมหน้ามืดในตอนเช้า โดยที่ลูกหลานไม่ทันตั้งตัวเลย ลองสำรวจตัวเองดูสิครับ มีใครเป็นแบบนี้บ้างไหม พอตื่นนอนตอนเช้าปุ๊บสิ่งแรกที่ทำคือการคว้าไม้กวาด เดินไปกวาดใบไม้หน้าบ้าน หรือบางท่านขยันหน่อย ก็เดินหิ้วตะกร้าไปเดินตลาดไปยืนคุยเม้ามอยกับเพื่อนบ้านอย่างออกรสออกชาติ ผ่านไปครึ่งค่อนวันจนปากแห้งผากแล้วก็ยังไม่ได้ดื่มน้ำเปล่าตกถึงท้องเลยสักอึกเดียวหลายท่านมักจะมีความเข้าใจผิดๆหรือมีความคิดที่ฝังหัวกันมานานว่าก็ฉันยังไม่รู้สึก หิวน้ำนี่นาคอระแหงก็ยังไม่แห้งจะให้กินทำไม กินไปเดี๋ยวก็ปวดฉี่ ลำบากต้องเข้าห้องน้ำอีกผมขอบอกตรงนี้ ในฐานะหมอและลูกหลานคนหนึ่งเลยนะครับว่า ความคิดนี้ผิดมหันต์เลยครับ ผิดอย่างแรงและเป็นความคิดที่อันตรายถึงชีวิตเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่เห็นภาพตามผมได้ชัดเจนที่สุด ผมขอเปรียบเทียบร่างกายของเราเหมือนกับรถยนต์ครับ เลือดในตัวเรา ก็เปรียบเสมือนน้ำมันเครื่องที่คอยหล่อลื่นเครื่องยนต์ให้รถวิ่งไปได้ ตลอดทั้งคืนที่เรานอนหลับร่างกายเราไม่ได้หยุดทำงานนะครับเรายังต้องหายใจ เรายังมีเหงื่อออกทางรูขุมขน ร่างกายเราสูญเสียน้ำออกไปตลอดเวลาโดยที่เราไม่รู้ตัว สภาพร่างกายตอนตื่นนอนจึงแห้งผากเหมือนผืนดินในหน้าแล้งที่แตกระแหง ทีนี้ มาดูที่เลือดของเราครับปกติเลือดควรจะใสและไหลเวียนได้คล่องเหมือนน้ำใช่ไหมครับ แต่พอเราขาดน้ำนานเกิน8ชั่วโมงเลือดของเราในตอนเช้ามันจะไม่ใช่น้ำใสๆอีกต่อไป แต่มันจะข้นคลักมันจะเหนียวหนืดลองนึกภาพน้ำพริกเผาหรือแป้งเปียกที่เราใช้ทากระดาษดูสิครับเลือดของเรามันข้นแบบนั้นเลยครับและลองจินตนาการดูสิครับว่าหัวใจและไตของเรา ที่เปรียบเสมือนปั๊มน้ำเครื่องเล็กๆจะต้องทำงานหนักสาหัสแค่ไหนที่ต้องออกแรงบีบเค้น เพื่อพยายามดันเลือดที่เหนียวหนืดเหมือนกาวลาเท็กซ์พวกนี้ให้ไหลผ่านท่อเล็กๆหรือหลอดเลือดฝอยไปเลี้ยงสมองไปเลี้ยงแขนขา และที่สำคัญคือดันให้ผ่านตะแกรงกรองของไตไปให้ได้ ลองเอานิ้วจิ้มกะปิแล้วปาดลงบนตะแกรงตาถี่ๆดูสิครับมันยากไหมมันเหนียวไหม ไตของคุณก็กำลังร้องไห้และเหนื่อยล้าแบบนั้นแหละครับผลลัพธ์ที่ตามมาคืออะไรทราบไหมครับ เมื่อปั๊มน้ำต้องทำงานหนักแรงดันในท่อก็ต้องสูงขึ้น นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไม ความดันโลหิตของผู้สูงอายุถึงพุ่งปรี๊ดขึ้นสูงมากในช่วงเช้า และเมื่อแรงดันสูงมากเข้าเจอกับเลือดที่ข้นหนืดไปอุดตันตามทางเดินหลอดเลือดฝอยในไตก็จะแตก หรือที่น่ากลัวที่สุดคือเส้นเลือดในสมองแตกครับนี่แหละครับ คือสาเหตุที่คนแก่ๆเนี่ยชอบวูบชอบเป็นลม หรืออยู่ดีๆก็ล้มตึงไปเลยในตอนเช้าก็เพราะเลือดมันข้นจนไปเลี้ยงสมองไม่ทันนั่นเองคุณเคยสังเกตตัวเองไหมครับเวลาที่ตื่นเช้ามาแล้วลุกขึ้นยืนเร็วๆ แล้วรู้สึกเวียนหัวบ้านหมุนหรือหน้ามืดวูบวาบ นั่นไม่ใช่แค่เพราะเราแก่ตัวลงนะครับแต่นั่นคือสัญญาณเตือนจากร่างกายที่กำลังตะโกนบอกว่าเจ้านายครับเลือดมันข้นเกินไปแล้ว มันสูบฉีดขึ้นไปเลี้ยงสมองไม่ไหวแล้วครับช่วยเติมน้ำให้หน่อยเถอะครับดังนั้นทางแก้มันง่ายนิดเดียวครับง่ายเสียจนหลายคนมองข้ามไป ไม่ต้องไปซื้อยาวิเศษ ราคาแพงที่ไหนเลยครับ ยานั้นคือน้ำเปล่าครับผมขอแนะนำให้ท่านเตรียมน้ำอุ่นใส่แก้วไว้ข้างหัวเตียงเลยครับ เอาสักแก้วหนึ่งปริมาณประมาณ 200-300 ซีซีหรือประมาณ1แก้วกาแฟมักใหญ่ๆหน่อย ก่อนเข้านอนเตรียมไว้เลยครับ พอตื่นเช้ามาปุ๊บอย่าเพิ่งรีบลุกไปไหนครับให้ลุกขึ้นนั่งห้อยขา ที่ขอบเตียงช้าๆแล้วค่อยๆจิบน้ำอุ่นแก้วนั่นแหละครับจิบไปเรื่อยๆจนหมดแก้วทำไมต้องเป็นน้ำอุ่น เพราะน้ำอุ่นมันเปรียบเสมือนน้ำฝนชุ่มฉ่ำ ที่ตกลงมาบนดินที่กำลังแห้งแล้งมันจะซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดีที่สุด มันจะเข้าไปช่วยเจือจางเลือดที่ข้นหนืด ให้กลับมาใสและไหลลื่นปรืดปราดได้ทันทีพอเลือดไม่ข้นหัวใจก็ทำงานเบาลงไตก็ยิ้มออกครับเขาจะบอกว่าโอ้โห ขอบคุณเจ้านายมากครับวันนี้ทำงานสบายจังเลยไม่ต้องออกแรงเบ่งเลือดเหนียวๆอีกแล้วเพียงแค่ท่านปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆนี้ ดื่มน้ำแก้วเดียวตอนเช้ามันช่วยลดความเสี่ยงไตวาย ลดความเสี่ยงอัมพฤกษ์อัมพาตได้ตั้งครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ท่านจะได้ไม่ต้องไปนอนเป็นผักปลาให้ลูกหลานต้องลำบากดูแลเพียงแค่เริ่มวันใหม่ด้วยน้ำแก้วเดียวจำคำผมไว้นะครับอย่ารอให้รู้สึกกระหายน้ำแล้วค่อยดื่มเพราะถ้าร่างกายส่งสัญญาณว่ากระหายนั่นแปลว่าร่างกายของคุณขาดน้ำจนเข้าขั้นวิกฤตแล้วครับ เหมือนเครื่องยนต์ที่ไฟเตือนน้ำมันกระพริบแดงแล้วอย่าปล่อยให้ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้ายแบบนั้นเลยครับถ้าคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่า ฟังแล้วเห็นด้วยกับผม และอยากจะมีสุขภาพดีอยู่กับลูกหลานไปนานๆผมขอคำมั่นสัญญาเล็กๆน้อยๆนะครับ ช่วยพิมพ์คำว่าน้ำลงในคอมเมนต์ข้างล่างเพื่อเป็นการเตือนสติและสัญญากับตัวเองว่า พรุ่งนี้เช้าตื่นมาปุ๊บฉันจะดื่มน้ำทันทีพิมพ์กันเข้ามาเยอะๆนะครับผมรออ่านอยู่ครับพฤติกรรมที่ 3 อาหารเช้าทำลายไตกับดักความอร่อยมาถึงพฤติกรรมที่3กันแล้วนะครับเรื่องนี้ผมต้องขอบอกก่อนเลยว่าเป็นเรื่องที่แก้ยากที่สุด และเป็นด่านปราบเซียนสำหรับผู้สูงอายุหลายๆท่านเลยทีเดียวครับ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของความหิวแต่มันคือเรื่องของความอร่อย และวิถีชีวิตที่คุ้นเคย ของคนไทยเรานั่นเองครับนั่นก็คือ การทานอาหารเช้าที่ทำลายไตโดยไม่รู้ตัวท่านลองนึกภาพตามผมนะครับพอแสงแดดเริ่มส่องเดินออกจากประตูรั้วบ้านปุ๊บกลิ่นหอมๆก็ลอยมาแตะจมูกทันที ทางซ้ายก็รถเข็นขายปาท่องโก๋ทอดร้อนๆในกระทะใบใหญ่ ทางขวาก็ร้านหมูปิ้งนมสดกลิ่นทันหอมฉุย หรือจะเป็นร้านไส้กรอกอีสานเปรี้ยวๆที่ย่างจนหนังตึงน่ากิน หลายท่านมักจะคิดเข้าข้างตัวเองว่า กินนิดหน่อยนะไม่เป็นไรหรอก นานๆ กินที ถือว่าให้รางวัลชีวิตบ้าง กินแค่มื้อเดียวไม่ถึงตายหรอกครับ แต่ผมอยากจะเรียนให้ทราบ ด้วยความเป็นห่วงจากใจจริงว่า การกินมื้อเดียวไม่ตายครับ แต่การกินติดต่อกันเป็นนิสัย กินมา 10 ปี 20 ปี ไตของท่านจะพังลงอย่างช้าๆ โดยที่ท่านไม่ทันรู้ตัวเลยครับ มารู้ตัวอีกทีก็ตอนที่หมอบอกว่าค่าไตเหลือไม่ถึง 20% แล้ว เรามาเจาะลึกกันทีละเมนูนะครับ เริ่มจากคู่หูมรณะยอดฮิตปาท่องโก๋ จิ้ม นมข้นหวานของโปรดของใครหลายคน รวมถึงตัวผมเองในสมัยก่อนด้วยครับ แต่ในทางการแพทย์นี่คือระเบิดเวลาดีๆนี่เองครับ อย่างแรกเลยคือ แป้งที่ทอดในน้ำมันท่วมๆ ท่านเคยสังเกตน้ำมันในกระทะไหมครับ ส่วนใหญ่จะเป็นน้ำมันเก่าที่ทอดซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนสีดำปี๋เหมือนน้ำมันเครื่องใช้แล้ว น้ำมันพวกนี้แหละครับ ที่เต็มไปด้วยสารอนุมูลอิสระและสารพิษ เมื่อเรากินเข้าไป มันจะเข้าไปเกาะและอุดตันเส้นเลือดฝอยในไต ทำให้หลอดเลือดแข็งตัว เลือดไปเลี้ยงไตไม่ได้ ไตก็จะค่อยๆฝ่อและเสื่อมสภาพลง อย่างที่สองคือนมข้นหวานที่หวานเจี๊ยบสะใจ การกินน้ำตาลปริมาณมหาศาลตอนท้องว่างๆ จะทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งกระฉูดครับ ตับอ่อนต้องทำงานหนักแทบระเบิดเพื่อผลิตอินซูลิน และท่านอย่าลืมความจริงข้อหนึ่งนะครับว่าในประเทศไทยของเราสาเหตุอันดับหนึ่งที่ทำให้คนไทย ต้องนอนฟอกไต ไม่ใช่การกินเค็มนะครับ แต่คือเบาหวานลงไตครับ น้ำตาลนี่แหละครับ คือศัตรูตัวฉกาจต่อมาเรามาดูที่หมูปิ้งนมสดหรือไส้กรอกอีสานกันบ้างครับ ดูภายนอกมันก็คือเนื้อสัตว์ เป็นโปรตีนน่าจะช่วยซ่อมแซมร่างกายและให้แรงผู้สูงอายุใช่ไหมครับ แต่ความจริงที่ซ่อนอยู่มันน่ากลัวกว่านั้นครับ เพื่อให้หมูมันนุ่ม เด้งสู้ฟันและเก็บไว้ขายได้นานๆ ผู้ผลิตเขาจำเป็นต้องใส่สารเคมีชนิดหนึ่งที่เรียกว่าฟอสเฟตเข้าไปในปริมาณที่เยอะมากครับ ฟอสเฟตเนี่ยสำหรับคนหนุ่มสาวอาจจะขับออกได้สบายๆครับ แต่สำหรับผู้สูงวัยที่ไตเริ่มเสื่อมสภาพตามอายุ ฟอสเฟตคือยาพิษ ดีๆนี่เองครับ เมื่อไตขับฟอสเฟตออกไม่ไหว มันจะสะสมในเลือดครับ และสิ่งที่มันจะทำคือ มันจะไปดึงเอาแคลเซียมออกจากกระดูกของท่านครับ ผลที่ตามมาคือกระดูกของท่านจะบางลง พรุน เปราะ และหักง่าย เพียงแค่ล้มเบาๆในห้องน้ำก็อาจจะกระดูกสะโพกหักได้เลยครับ และอาการที่ทรมานที่สุดที่ผมพบบ่อยในคนไข้กลุ่มนี้คือ อาการคันยุบยิบตามตัวครับ มันไม่ได้คันที่ผิวหนังนะครับ แต่มันคันมาจากข้างใน คันแบบเข้ากระดูกดำ เกาจนเลือดซิบ เกาจนหนังถลอก ก็ไม่หายคันนั่นแหละครับ คือเสียงกรีดร้องของไต ที่กำลังบอกว่าเจ้านายครับ ฟอสเฟตมันท่วมตัวแล้วครับ ช่วยหยุดกินเถอะครับ ผมเคยมีคนไข้ท่านหนึ่ง ชื่อคุณป้าสมศรี แกชอบทานหมูปิ้งเจ้าดังหน้าปากซอยทุกเช้า แกบอกว่าทานแล้วมีแรง แกทานมาเป็น10 ปี จนวันหนึ่งแกมาหาหมอด้วยอาการคันคายเยอะทั้งตัว และปวดเมื่อยตามข้อกระดูก พอเจาะเลือดดูค่าฟอสเฟตสูงปรี๊ดจนน่าตกใจ พอผมให้แกหยุดหมูปิ้ง แล้วเปลี่ยนมาทานอาหารทำเอง เพียงแค่เดือนเดียว อาการคันหายเป็นปลิดทิ้งเลยครับ นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นครับ และทีนี้หลายท่านคงจะถามผมว่า แล้วจะให้ฉันกินอะไรล่ะ หมอห้ามไปหมดแบบนี้ ชีวิตจะมีความสุขได้ยังไงคำตอบคือเราต้องกลับไปสู่ความเรียบง่าย แบบสมัยคุณปู่ คุณย่าตายายของเราครับ ลองเปลี่ยนจากของทอดของย่าง มาเป็น ข้าวต้มปลาร้อนๆใส่ขึ้นฉ่ายหอมๆดูไหมครับ หรือจะเป็นแกงจืดเต้าหู้หมูสับซดน้ำซุปร้อนๆให้คล่องคอ ไข่ต้มสักสองฟองหยะซีอิ๊วนิดหน่อย หรือจะเป็น ข้าวสวยร้อนๆราดแกงไก่ที่ผัดน้ำมันน้อยๆหรือจะเป็นปลาทูต้มส้มรสชาติเปรี้ยวหวานกลมกล่อมหลักการง่ายๆที่ผมอยากให้ท่านท่องไว้ขึ้นใจเลยนะครับคือ ของต้มของนึ่งของลวกดีต่อไตมากกว่าของทอดของปิ้งย่าง100เท่าพันเท่าครับอาหารพวกนี้นอกจากจะย่อยง่ายสบายท้องไม่ทำให้ท้องอืดแล้วยังช่วยถนอมไตของท่านให้ไม่ต้องทำงานหนักเกินกำลังอีกด้วยครับโปรตีนจากปลาจากไข่ขาวและเต้าหู้เป็นโปรตีนชั้นดีที่ดูดซึมง่ายและทิ้งของเสียไว้น้อยมาก เมื่อเทียบกับเนื้อสัตว์แปรรูปผมอยากให้ท่านลองมองร่างกายตัวเองเปรียบเสมือนรถยนต์คลาสสิกที่ใช้งานมานาน 60-70 ปีแล้วนะครับ เครื่องยนต์กลไกต่างๆย่อมมีการสึกหรอเป็นธรรมดา เราต้องดูแลเขาอย่างทนุถนอมครับ อย่าไปบังคับขืนใจ ให้เขาต้องมากรองน้ำมันดำๆหรือสารเคมีหนักๆตั้งแต่เช้าตรู่เลยครับ สงสารเขาเถอะครับมันเป็นบาปกรรมกับร่างกายเปล่าๆการเลือกกินอาหารที่ดีไม่ใช่การจำกัดความสุขครับแต่มันคือการมอบความรักให้กับตัวเองในรูปแบบที่ยั่งยืนที่สุดครับเชื่อผมเถอะครับว่าอาหารมื้อที่อร่อยที่สุดคืออาหารที่กินและทำให้เรามีชีวิตอยู่กับลูกหลานไปได้นานๆโดยไม่ต้องนอนติดเตียงครับถ้าท่านใดที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเริ่มรู้สึกว่าเออจริงฮะ เรากินของทอดของย่างมาเยอะเกินไปแล้ว และอยากจะลองปรับเปลี่ยนเมนูเช้าดูบ้างพรุ่งนี้เช้าใครตั้งใจจะทานเมนูต้มๆนึ่งๆแทนหมูปิ้งหรือปาท่องโก๋ช่วยพิมพ์คำว่าแข็งแรงลงในคอมเมนต์ข้างล่างให้ผมชื่นใจหน่อยนะครับผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ครับเพื่อไตที่เรารักเพื่อชีวิตที่มีความสุขครับพฤติกรรมที่ 4 ความเคยชินที่ผิดมหันต์หรือการดื่มกาแฟและชาเข้มๆตอนท้องว่างเดินทางมาถึงพฤติกรรมสุดท้ายกันแล้วนะครับข้อที่ 4 นี้ผมขอยกให้เป็นพฤติกรรมยอดฮิต ที่เป็นเหมือนวิถีชีวิตและจิตวิญญาณของผู้สูงอายุไทยเราเลยก็ว่าได้ครับมันคือเรื่องของกาแฟและชาครับลองนึกภาพบรรยากาศยามเช้านะครับพอตื่นมาล้างหน้าล้างตาเสร็จ คุณตาหลายท่านก็ต้องเดินไปที่ร้านกาแฟโบราณไปสั่งโอเลี้ยงเข้มๆหรือยกล่อสักแก้วนั่งขายห้างจิบไป คุยเรื่องการเมืองกับเพื่อนฝูงไป หรือคุณยายบางท่านตื่นมาก็ต้องชง ชาไทยร้อนๆใส่นมข้นหวานมันๆดื่มเพื่อให้ร่างกายอบอุ่น หลายท่านมักจะบอกผมว่า คุณหมอครับถ้าเช้ามาไม่ได้กาแฟสักแก้วเนี่ย มันเหมือนชีวิตขาดอะไรไป มันไม่ตื่นมันมึนหัวตาไม่สว่างเดินเซไปเซมาเหมือนคนไม่มีแรงผมเข้าใจความรู้สึกนั้นดีครับกลิ่นหอมๆของกาแฟคั่วหรือกลิ่นชาหอมกรุ่น มันช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลายจริงๆแต่ในฐานะแพทย์ผมมีความจริงที่น่าตกใจ จะบอกครับว่าภายใต้ความหอมหวานและความสดชื่นนั้นมันซ่อนมีดดาบอาบยาพิษที่กำลังทิ่มแทงไตของคุณอยู่ทุกเช้า โดยที่คุณไม่รู้ตัว เรามาวิเคราะห์กันแบบเจาะลึกนะครับตัวการร้ายในแก้วกาแฟหรือชา ไม่ใช่ความดำหรือความขมนะครับแต่มันคือสารที่ชื่อว่า คาเฟอีนครับท่านทราบไหมครับว่าคาเฟอีนมีฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาที่สำคัญมากอย่างหนึ่งคือ มันเป็นยาขับปัสสาวะ อย่างแรงครับลองย้อนกลับไปนึกถึงข้อที่2ที่ผมเล่าให้ฟัง นะครับ จำได้ไหมครับที่ผมบอกว่าตื่นเช้ามา ร่างกายของเราขาดน้ำอย่างหนัก เลือดข้นคลักเหมือนแป้งเปียก และอวัยวะภายในของเราแห้งผากเหมือนดินแตกระแหงทีนี้ พอท่านดื่มกาแฟที่มีคาเฟอีนเข้าไปตอนท้องว่างๆคาเฟอีนมันจะออกคำสั่งให้ไตทำงานทันทีครับ มันสั่งให้ไตเนี่ย บีบน้ำออกมาเป็นปัสสาวะผมอยากให้ท่านจินตนาการภาพตามผมนะครับ ให้ท่านนึกภาพมะนาวผลหนึ่งที่ถูกวางตากแดดจนแห้งสนิทผิวเหี่ยวแห้งแทบจะไม่มีน้ำเหลืออยู่ข้างในแล้วการที่ท่านดื่มกาแฟตอนเช้ามันเหมือนกับท่านพยายามไปบีบเค้นมะนาวแห้งๆลูกนั้น พยายามจะรีดเอาน้ำหยดสุดท้ายออกมาให้ได้ไตของท่านเนี่ยก็โดนกระทำแบบนั้นเลยครับในภาวะที่ร่างกายไม่มีน้ำให้กรองแต่คาเฟอีนไปบังคับให้ไตต้องรีดน้ำออกมาไตจะต้องทำงานหนักอย่างแสนสาหัสมันเหมือนกับการเอาเครื่องยนต์ไปวิ่งในทะเลทลายโดยไม่มีน้ำหล่อเย็นเครื่องยนต์ก็จะร้อนจัดไหม้และพัง ในที่สุดการทำแบบนี้ซ้ำๆทุกเช้าจะทำให้เนื้อไตของท่านเสื่อมสภาพลงอย่างรวดเร็วเร็วกว่าคนปกติหลายเท่าเลยครับและความน่ากลัวยังไม่จบแค่นั้นนะครับกาแฟดำหรือชาเข้มๆรสชาติของมันมีความเป็นกรดสูงมาก เมื่อมันตกลงไปในกระเพาะอาหารที่ว่างเปล่าไม่มีข้าวไม่มีแป้งมารองรับ กรดพวกนี้จะไปกัดผนังกระเพาะทำให้เกิดแผลและกระตุ้นให้เกิดโรคกรดไหลย้อนที่แสบร้อนหน้าอกขึ้นมาถึงคอหอยทรมานมากนะครับแต่สิ่งที่อันตรายถึงชีวิตจริงๆที่ผมกังวลที่สุดคือผลกระทบต่อหัวใจ และหลอดเลือดครับ คาเฟอีนมีฤทธิ์กระตุ้นหัวใจให้เต้นเร็วขึ้นแรงขึ้น ตุบๆๆเหมือนตีกลองรัวๆ ท่านลองนึกดูสิครับเครื่องยนต์เพิ่งสตาร์ทน้ำมันเครื่องยังข้นๆแต่ท่านเหยียบคันเร่ง มิดไม้ทันทีอะไรจะเกิดขึ้นครับความดันโลหิตของท่านจะพุ่งสูงปรี๊ดขึ้นมาทันทีครับสำหรับคนหนุ่มสาวอาจจะไม่เป็นไรครับเส้นเลือดเขายังเหนียวยืดหยุ่นได้ดีแต่สำหรับผู้สูงวัยอย่างเราเส้นเลือดทั่วร่างกายมันเปราะบางเหมือนสายยางเก่าๆที่ตากแดดมานานนับ10 ปี มันแข็งมันกรอบและมันพร้อมที่จะแตกได้ทุกเมื่อการที่ความดันพุ่งสูงจากการดื่มกาแฟตอนเช้าอาจเป็นฟางเส้นสุดท้าย ที่ทำให้เส้นเลือดฝอยในสมองทนแรงดันไม่ไหว และปริแตกออกมาได้ครับ นี่คือสาเหตุที่ผู้สูงอายุหลายคนล้มฟุบในห้องน้ำ หรือนั่งจิบกาแฟอยู่ดีๆก็วูบหมดสติ กลายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือเสียชีวิตกะทันหัน เรื่องเศร้าแบบนี้เกิดขึ้นทุกวัน และผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นกับครอบครัวของท่านครับมาถึงตรงนี้ หลายท่านคงเริ่มหน้าเสียและถามผมว่าโหหมอถ้าอย่างนั้น ชีวิตนี้ปู่กินกาแฟไม่ได้แล้วเหรอย่าต้องเลิกกินชาตลอดชีวิตเลยใช่ไหม ฟังผมนะครับ ผมไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นครับผมเป็นหมอผมเข้าใจดีว่าความสุขเล็กๆน้อยๆของคนแก่ คือการได้จิบอะไรอุ่นๆหอมๆผมไม่ได้ห้ามท่านดื่มกาแฟครับ ท่านยังดื่มได้ และมีความสุขกับมันได้ แต่ผมขอแค่ข้อเดียวครับคือขอให้เปลี่ยนเวลาดื่มครับกฎเหล็กของผมคือ ห้ามดื่มตอนท้องว่างเด็ดขาด วิธีที่ถูกต้องคือ ตื่นมาดื่มน้ำอุ่นก่อน1แก้วไปทำธุระส่วนตัวทานอาหารเช้าให้อิ่มท้องก่อน ไม่ว่าจะเป็นข้าวต้มไข่ลวกหรืออะไรก็ได้ให้กระเพาะมีอาหารรองรับให้ร่างกายได้รับน้ำเพียงพอแล้วจากนั้นรอสักพักครับประมาณ 9 โมงหรือ 10 โมงเช้า ช่วงสายๆแดดอ่อนๆเวลานั้นแหละครับคือเวลาทอง ท่านค่อยชงกาแฟมาจิบจะเป็นกาแฟดำใส่น้ำตาลน้อยๆหรือชาร้อนๆก็ได้ครับ ตอนนั้นร่างกายเราพร้อมแล้วไตเรามีน้ำหล่อเลี้ยงแล้วกาแฟจะกลายเป็นตัวช่วยย่อยอาหารช่วยให้กระปรี้กระเปร่าโดยที่ไม่ทำร้ายไต และไม่กระตุ้นความดันจนเสี่ยงตายและขอแถมอีกนิดนะครับสำหรับผู้สูงวัย ชงให้บางๆหน่อยนะครับ อย่าไปกินเข้มปัดเหมือนสมัยเป็นหนุ่มสาวโรงงานร่างกายเราตอนนี้ต้องการความละมุนละไมครับลดความเข้มข้นลงครึ่งหนึ่งแต่ความหอมและความสุขยังเท่าเดิมครับเชื่อผมเถอะครับเห็นไหมครับว่าเรื่องการดื่มกาแฟผิดเวลาเนี่ยเป็นเรื่องที่หลายคนมองข้ามจริงๆและทำกันจนเป็นความเคยชิน ถ้าวันนี้ท่านเพิ่งรู้ความจริงข้อนี้เป็นครั้งแรก และรู้สึกตกใจเหมือนผมตอนที่รู้เรื่องนี้ใหม่ๆ ผมอยากให้ท่านช่วยพิมพ์คำว่า ว้าว ภาษาไทยสั้นๆ ลงในคอมเมนต์ข้างล่างให้ผมหน่อยนะครับคำว่า ว้าว ของท่านจะช่วยเตือนสติเพื่อนๆอีกหลายคนให้รู้ว่าเรื่องนี้มันสำคัญแค่ไหน พิมพ์มาเลยนะครับ ผมรออ่านทุกคอมเมนต์ครับ พี่น้องครับ แค่ปรับเรื่องเล็กๆ ตอนเช้า ก็ช่วยชีวิตเราได้มหาศาล อย่ารอให้สายเกินแก้เหมือนลุงปรีชานะครับ ใครอยากได้เมนูอาหารเช้าฟื้นฟูไตฟรี ให้พิมพ์คำว่าบัวลอยใต้คลิปนี้เลยครับ เดี๋ยวทีมงานจะรีบส่งให้ และฝากกดแชร์คลิปนี้ลงไลน์กลุ่มให้เพื่อนๆได้ดูด้วย ถือเป็นการทำบุญใหญ่ร่วมกัน ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกหลานไปนานๆ สวัสดีครับ